ตกใจตื่น ลืมตา เสียเมื่อ เวลายามสาม ตะโกนกองร้องตาม ทิราวัน ทิราวันเจ้ากลับมาก่อน ปีเสียด้วยความ ตะลึง หรือเธอนั้นเป็น นางฟ้า สถิตลงมา ที่นี่ หรือจะเป็นพวกพายผี สถิตอยู่ที่ แผ่นพื้น หรือเป็นนางไม้ ที่ย้ายยาง หรือแปลงร่าง มาเยือน ทิราวัน ทิราวันเจ้ากลับมาก่อนได้ไหม ถ้าหากเธอเป็นนางฟ้า ก็ขอ จงมา รีบบอก ถ้าหากเป็นผี ก็ขอให้ออกแล้วรีบไปหลอกที่อื่น ทิราวัน เจ้าไปไหนแล้วเนี่ย ทิราวันกลับมาก่อนได้ไหม ทิราวัน ทิราวัน
เสด็จพี่เป็นไงบ้างเนี่ย
ลอยมาแล้ว ลอยมาแล้วหล่น
เสด็จพี่ไปคะ
ทิราวัน เจ้าสวย ถูกใจ โอ้ สาววัยตาหวาน
เดี๋ยวก่อนไปคะ
ขอ สักที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกัน
เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
ทิราวันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไหมคะ
เอ้าแล้วเป็นใครอ่ะ
หม่อมฉันน้องสาวเสด็จพี่ไงไหมคะจำไม่ได้แล้วเหรอ
เจ้าไม่ใช่ทิราวัน
ไม่ใช่ไหมคะ
เจ้าไม่ใช่แล้วเจ้ามาทำไม
ที่ลาวันไหนแล้วไหมคะแถวนี้ไม่มีหรอกไหมคะ
ทิราวันมาเลย
แหม
อะไร ถ้าหากเธอเป็น มนุษย์ ที่จะรีบรุดไปรัก
ยังไงลูก
จะตาม
ไม่รู้เหมือนกันไหมคะ
ไปจูบ ตามไปจับ
เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
ยามรัก ยามตื่น
เจ้าพี่
จะตามไปจูบตามไปกอด
เป็นอะไรไปไหมคะ
เสียให้ตลอด ทั้งคื
อุ้ยกายสิงเป็นอะไรลูก
น